เทศบาลป่าตอง ตั้งแต่26 ธันวาถึงไหนนะถึง2 กุมภา
กำทอง
กำเงินกำทองใช่ไหม
ช่วงปีใหม่
ช่วงปีใหม่
ในส่วนของการรับสมัครนะครับ ก็ของ ต่างจังหวัดนะครับ เราก็จะเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ 28 ธันวาคมนะครับ แล้วก็จะไปสิ้นสุดวันสุดท้ายคือวันที่ 1 มกราคม
ครับ
2557 นะครับ
ครับ
ในส่วนของการเตรียมการเนี่ย ในส่วนของบุคลากรที่จะมาดำเนินการรับสมัครนะครับ เราก็มีการประชุมซักซ้อมการปฏิบัติต่างๆไว้รอบหนึ่งแล้วครับ ในส่วนของเอกสารต่างๆนะครับ เราก็เตรียมไว้พร้อมแล้วครับ
ครับถ้าเกิดมีปัญหาในการของผู้ชุมนุมเข้าไปปิดล้อมตรงนั้นไม่ทราบว่าเราได้มีการรับมือยังไงบ้างครับ
การปิดล้อมนะครับ เราก็คงจะดูเหตุการณ์ไป ตามสถานการณ์
ครับ
นะครับ แต่ว่าการทำงานของเราก็คงต้องใช้ความ อดทน นะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกับ หน่วยต่างๆ ที่อาจจะไปปฏิบัติหน้าที่ว่าคงต้องใช้ความอดทนนะครับ คงไม่มีวิธี ไม่ใช้วิธีการแบบมาตรการรุนแรงอะไรครับ
อืม